โอเคครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการ ตัดแก๊สด้วยเครื่องตัด อัตโนมัตินะครับ การตัดแก๊ส ที่คุ้นเคยกันเราเห็นกันนะครับก็คือตัดด้วยมือ นะครับสองก็คือตัดด้วยเครื่อง นะเครื่องตัด นะครับเครื่องตัดเป็นเครื่องตัดอัตโนมัติ นะครับแต่ยุคสมัยนี้นะเครื่องตัดอัตโนมัติมี มีความจำเป็นอย่างยิ่ง นะกับการพัฒนาประเทศเข้าใจไหมครับดังนั้นวันนี้เราจะมารู้จักกันแล้วก็เราจะมาเรียนรู้การเปิด นะการใช้งานนะของ ของงาน งานตัดด้วยแก๊ส นะครับว่าเป็นแบบไหนยังไง นะครับการตัดแบบอัตโนมัตินะกึ่งอัตโนมัติเป็นแบบไหนยังไง นะครับเรารู้แล้วใช่ไหมครับหนึ่งตัดด้วยมือสองตัด อัตโนมัติ กึ่งอัตโนมัติโอเคนะครับอ่ะมาดูหลักแรกก่อนอันนี้ นะ มาดูครับ การตัด อัตโนมัติของเรานี้ก็คือการตัดด้วยแก๊สอะเซทิลีน นะครับอ่ะมันมีหลายอย่างนะแต่ของครูนี้ที่อธิบายนี่ก็คือการตัดด้วยแก๊สอะเซทิลีนนะครับก็คือ มีออกซิเจนแล้วก็อะเซทิลีนนะการตัดด้วยแก๊สหุงต้มก็มีโอเคนะครับอันนี้คือเฉพาะเจาะจงที่ครูมาสอนเรา โอเคนะครับหลักแรกก็คือเปิดเหมือนเดิมนะที่สอนแก๊สก็คือเปิดหัวถังก่อน นะครับเปิดที่หนึ่งส่วนสี่นะครับหนึ่งส่วนสี่ถึงหนึ่งส่วนสองรอบ แล้วก็ปรับไปที่ หก หก ห้าถึงหกปอนด์นะครับแล้วก็ แก๊สจะไหลตามสายไป แล้วก็มาเปิดอีกอันหนึ่งก็คือเปิดวาล์วนี้ นะครับก็คือวาล์วหัวถัง ออกซิเจนนะครับก็เปิดหมดเกลียวนะครับเปิดหมดเกลียวแล้วก็เอาไปใช้งาน เอาไปใช้งาน สามสิบนะครับสามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบปอนด์และแก๊สก็จะไหลมา มาตรงนี้เห็นไหมครับนี่คือ ให้ดูก่อนเริ่มแรกนะครับ ดังนั้นแก๊สก็ไหล มาโซนนี้มาจุดตรงนี้ นะครับ ดังนั้น เราสังเกตได้ว่ามันจะมีอยู่วาล์วอยู่สาม สามวาล์ว นะครับสีแดง สีแดงก็คือวาล์ว อะเซทิลีน วาล์วแก๊สอะเซทิลีน สีเขียวก็คือออกซิเจน สังเกตได้ว่าสีเขียวจะมี สอง สองวาล์ว เข้าใจไหมครับ หนึ่งกับสองเนี่ยจำไว้เลยนะครับหนึ่งกับสองเนี่ยเป็นตัวตั้ง ตั้งเปลว เข้าใจไหมครับนะที่เราเรียนกันในทฤษฎีเมื่อครั้งที่แล้วที่ว่าปรับเปลวอ่ะ มีสองอันใช่ไหมครับเหมือนกันอันนี้เหมือนกัน เป็นตัวตั้งเปลวว่าเปลวที่เอามาตัดเป็นเปลวอะไร นะเมื่อครั้งที่แล้วที่เราคือเปลวที่อะไร ที่สามใช่ไหมครับเปลว oxidizing ใช่ไหมครับที่เขาเรียกกันเปลวเพิ่มใช่ไหมครับที่ว่ามาตัดชิ้นงานเล็กๆน้อยๆอะไร ดังนั้น ตั้งเปลวตรงนี้ให้ได้ก่อน นะแล้วก็มา มาปรับ ปรับ ปรับหรือเปิดลมตรงนี้เขาเรียกว่าลมด่วน นะฮะเปิดให้สุดเลย เข้าใจไหมครับเปิดให้สุดหรือไม่สุดขึ้นอยู่กับชิ้นงานแล้วด้วย นะครับถ้าชิ้นงานหนาๆแบบนี้เปิดเลยหมดเลยเปิดสุดเลย นะครับแล้วก็ มีตัวตัดอันนี้คือตัวโยกตัวตัด เข้าใจไหมครับอันนี้คือ stop ปรับแล้วก็ตัด เข้าใจไหม stop แล้วก็ตัด เข้าใจไหมครับอันนี้คือตั้งเริ่มต้น พร้อมทำงาน ตัด เข้าใจไหมครับอ่าเดี๋ยวดู ดู ทำทีละขั้นตอน ทำทีละ step เข้าใจไหมครับไม่ต้องรีบ นะของแบบแบบนี้ ใจเย็นๆค่อยๆนึกค่อยๆคิด นะว่าปรับยังไง เปิดยังไงตาเราก็มองเปลวว่าเฮ้ยเปลวนี้ใช้ได้ไหม มันโอเคมันมันตัดได้ไหมขาดไหมอะไรไหม โอเคไหมครับไม่ต้องรีบนะไม่ใช่ว่ารีบ รีบ ไม่ดีเสมอไป เข้าใจไหมครับดังนั้น งานออกมาต้องให้ได้คุณภาพอันนี้ว่าโอเค โอเคนะครับต่อมามาดูตรงนี้โซนนี้ มาดูใกล้ๆครับ ในเครื่องตัดเนี้ย มันเป็นเครื่องตัดออโต้นะครับก็คือ มีวาล์วแรกนะคือสวิตช์เปิดปิด อันนี้ off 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 ปิด on เปิด เข้าใจไหมครับ ดังนั้นรู้แล้วเปิดปิดตรงนี้ ตรงนี้คือตัว speed เข้าใจไหมครับ speed ความความเร็ว ความเร็วเท่าไหร่ มันก็จะมีตัวเลขบอกตรงนี้ นะครับตัวเลขบอก ตัวเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็คือหมายความว่า ในหนึ่งเมตร นะในสองเมตรสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรประมาณ ใช้ความเร็วรอบเท่าไหร่เอาอันนี้อันนี้ก็ไปซ้ายไปขวาเพราะว่าเรา เลื่อนตรงราง เข้าใจไหมครับเลื่อนตรงรางสมมุติว่าครู ครูเปิดไปไปทางนี้ อ่าปึ๊บครู stop ก่อนนะครับอ่า stop อ่าเริ่มเริ่มแรกก่อนนะครับ stop ครูเลื่อนมานี้ ไปที่ศูนย์นะครับเอาศูนย์ก่อนเรามานี้เปิด on แล้วก็มา speed มานี้แล้วนะครับมา speed ปึ๊บมันก็วิ่ง ไปที่ทางถ้ามาตรงกลางปุ๊บมันก็หยุด เข้าใจไหมครับถ้าไปตรงนู้นแล้วก็ มานี้ เข้าใจไหมครับเห็นชัดเจน โอเคนะครับ ดังนั้น เราจะรู้ได้ไงว่า ว่า speed เร่งเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับชิ้นงาน อยู่กับเปลวไฟ ของเราด้วย เข้าใจไหมครับ ว่า เปลวประมาณเนี้ย ความหนาเหล็กขนาดเนี้ย เราต้องปรับลมเท่าไหร่ ตัดครั้งแรกชิ้นแรก มันไม่ได้หรอกครับ ดังนั้นต้องมีชิ้นที่สี่ที่ห้าที่หกหรือตัดเป็นจำนวนเยอะๆแล้วก็เราสังเกตเราแล้วก็มาปรับ เข้าใจไหมครับอันนี้คือเฉพาะคน เฉพาะ การฝึกอยู่ที่เราฝึกมากน้อยขนาดไหนโอเคไหมครับอ้าวเดี๋ยวครูสาธิตให้ดูก่อนโอเคโอเคนะครับ อ้าวหลักแรกนะครับดูดูให้ดีนะ มาที่ off นะครับมาเริ่มที่ศูนย์อันนี้ก็มาที่ตรงกลาง โอเคนะครับ เอาที่จุดไฟมาที่ spark lighter แรกนะครับ เปิดวาล์ว วาล์วอะไรครับสีแดงวาล์ว อะเซทิลีนนะครับโอเคนะครับเปิดมาใช้หลังมือสัมผัส นะหลังมือสัมผัส หลังมือสัมผัสเสร็จปุ๊บนะ ความรู้สึกเราเอ้ยแก๊สออกเสร็จปุ๊บเราก็ติด นะครับติด นะติด แล้วก็ ตั้ง ปรับวาล์วเดิมเราเดิมนะครับอย่างนี้ไม่ได้แรงไปนะอันนี้แรงนะไม่ได้นะ มาดูดูดูเห็นแก๊สไหมครับเห็นเห็นเปลวไหมครับ อันนี้คือเกิดการเผาไหม้กับอากาศอากาศภายนอก เข้าใจไหมครับ แล้วก็มาปรับวาล์วนี้แบบนี้ครับไหวๆแบบนี้โอเคครับอย่างเงี้ยอย่างนี้แรงนะไม่ได้นะ แบบนี้ครับไปไปไหวๆเข้าใจไหมครับแล้วก็มาปรับวาล์วนี้ วาล์ว ออกซิเจนนะครับ ปรับปรับไปตาตามือปรับตาเราก็มองมองไปที่ปลายเปลว เปลวก็ค่อยเปลี่ยนเห็นไหมครับปลายเปลวเปลี่ยนอันนี้เปลวเปลวเปลวนี้ไม่ได้นะครับเปลวมาปรับเป็นเปลวนี้ เปลวนี้ เราจะรู้ได้ไง ตัวเรา ต้องมองในระดับ ต้องมองในระดับ มันจะนวลๆอย่างเงี้ย ปลายแหลมๆโอเคไหมครับแล้วก็ลอง ลองเปิดลมด่วน อย่างนี้โอเค อย่างนี้ได้ ดูใหม่นะ ดูใหม่นะครับปรับใหม่นะ ดูใหม่นะครับเอาเปิดลมก่อน หลังมือสัมผัสติดดูใหม่นะครับ ปรับเปลวให้ได้ ไปไปไหวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดเปิด ออกซิเจนปึ๊บ ก้มไปดูนวลๆใสๆนี่แหลมๆหน่อย เลยๆหน่อยครับออกเสียงดังไม่ดังมากนะครับประมาณ แล้วก็ ลมด่วนเปิดลงไป แบบนี้นะครับโอเคนะครับปลายไม่ขาด เราก็มาปรับระยะ ให้ปลายหัวเทป สูงกว่าชิ้นงาน ประมาณห้ามิล แล้วก็ให้หัวตัดนะครับ ให้หัวตัด มันเอียงนิดนึงนะประมาณสอง หนึ่งถึงสององศานะครับเอาตัวทีนะครับเอาใหม่ อย่างนี้ไม่ได้นะ ปรับเปลวปึ๊บเอาใหม่นะครับ เพราะเพราะอะไร เพราะว่าครูครูตั้งเอียงตรงนี้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวดูครูตั้งเอียงแบบเนี้ยเอียงมามุมตรงนี้ เมื่อกี้เราตัดไปงี้มันตัดไม่ได้ มันต้องวิ่งวิ่งเข้ามา หางนอกเข้าใจปะ การที่เราจะตัดนะครับก็คือ มาวัดบริเวณหรือมาขีดก่อนว่าเราจะตัดตรงไหนนะครับอันนี้อ่าสมมติว่าอันนี้อันนี้เห็นชัดเจน ภาพไป อย่างนี้นะแล้วเอาชอล์กขีดปุ๊บ เดี๋ยวคุณจะตัด ตัดที่เส้นนะครับ ถามว่าเท่าไหร่ นะครับเสร็จปุ๊บก็มาตั้งเปลว ตั้งเปลว อ่าเสร็จปุ๊บ นะครับ หัวทิศเอียงประมาณสอง สองถึงสามองศานะครับก็คือ วาง แบบนี้นะครับ แล้วก็มาปรับปรับไม่ได้ว่า มันตกตรงนี้นะแล้วก็ตกตรงนี้นะ ระยะประมาณห้ามิล ดูดูนะครับช้าๆเมื่อกี้ครูที่ด่ามาครูรู้ ครูให้เราดูเอง มันต้องไปช้าๆ อะไรวะไอ้ที่ไอ้ที่ที่ดังอ่ะเพราะว่า
ใกล้เกิน
มันเกิดการหลอมละลาย กับโครงสร้างเหล็ก เข้าใจไหมครับให้ให้เราทำอย่างเงี้ยคือ ให้มันฮีท หรืออุ่นชิ้นงานไปก่อน เข้าใจไหมครับ ไม่ต้องตกใจมันจะดังอย่างเงี้ยแหละไอการตัดแก๊สการเชื่อมแก๊สเนี่ย มันเรื่องปกติ แต่เราอย่าตระหนก เข้าใจไหมครับมาดู อุ่นอย่างเงี้ย warm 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 ไป สองรอบหนึ่ง ที่ครูวนไปแล้วนะเอาอีกการใหม่ก็ได้สองก็คือเลื่อนเนี้ย ให้ชิ้นงานมันรู้แล้วเฮ้ยพร้อมที่จะจะโดนตัดแล้วนะ เสร็จปุ๊บมามาปลายมุม
เดี๋ยวเราเปิดอัตโนมัติ
แล้วก็จะ มีประกายไฟรอแป๊บนะครับจะมีประกายไฟ เห็นไหมครับ เห็นเห็นไหม เห็นไหมครับค่อยๆแล้วเริ่มแล้วให้มาอยู่ตรงมุมนะครับ แล้วก็มามาปรับตรงนี้มา on speed ไปที่สาม สองครึ่งถึงสาม จะเห็นประกายไฟ เห็นไหมครับ อ่าตอนนี้แสดงว่าโอเคนิดหน่อยเราก็ปรับปรับลมด่วนตรงตรงนี้นะครับเปิดไปปึ๊บ แล้วก็เลื่อนไปหน้า มันก็จะตัด นะมันก็จะตัดเราก็มาควบคุมว่า ขาดมากน้อยขนาดไหนตรงนี้ นะครับเปลวไฟก็จะพุ่งนะพุ่งไปข้างล่าง นะครับพุ่งไปข้างล่าง เราก็มาควบคุมคือเราเป็นคนควบคุมตรงนี้ นะเครื่องเสร็จปุ๊บ จน จนขาด ขาดเสร็จปุ๊บเรามากดตรงนี้ก่อน แล้วก็มา stop อยู่ตรงกลาง เข้าใจไหมครับ แล้วก็เลื่อนมาจุดด้านหลัง ช้าๆนะครับช้าๆก็เป็นอันว่าจบแล้วก็มามาเคาะ ครีมจับงานร้อน มาครีมจับงานร้อนมาจับ แบบนี้แล้วก็มามาเคาะเคาะก็ได้นะครับง่ายๆเคาะ เห็นไหมครับเราก็จะเห็น จะเห็นชิ้นงานของเราที่ขาดแบบนี้ โอเคไหมครับ ลองทำดูอ่าเดี๋ยวครูสอนอ่ะ อาสาอาสาครับอาสา
ปัญญา ใครครับอาสา
อาสาอาสา ผู้อยู่หลังผู้อยู่หลังไม่ต้องกลัว ไปด้วยกัน หยอกหยอกหยอกแล้วเล่น เต้นเต้นมา
โอ๊ตโอ๊ต
ไอ้โอ๊ตละไอ้เต้นมา
โอ๊ตมาโอ๊ต โอ๊ตยังไง โอ๊ตเด็กวัด
ไปดูนี้ อ่ะก็ เราอาสาก็มาขีดก่อนประมาณนักเซนหนึ่งเอาขีดได้ หยิบไปปึ๊บจะตัดตรงนี้นะ
นี่ คล่องแคล่ว
นะครับ ก็ เอาไปกับกับกับหัว แบบนี้ เห็นไหมครับ กดกดมาคนตัดต้องอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ข้างหลัง แล้วก็ ค่อยๆเลื่อนไปอุ่นชิ้นงาน มันได้ไหมไม่ถ้าถ้ามันไม่ถึงก็ก็ค้อนเคาะหรืออันนี้เคาะ
เข้าไป
เคาะให้ให้มันได้ถึงถึงไหมถึงถึงไหม
ออกมาปะ
เออเลื่อนเลื่อนมา ไม่ใช่ไม่ใช่เคาะเคาะชิ้นงานเลย
เขาชิงงานเข้ามา
เคาะชิ้นงานดิ
เขาชิงงานเข้ามา
ชิ้นงานอันนี้อันนี้เราตั้งได้แล้วไม่ต้องไปเคาะ
เข้าใจเปิดครั้งแรกเปิดครั้งแรก
โอเคป่ะ แล้วก็ แล้วก็ลอง เลื่อนช้าๆเลื่อนเครื่องช้าๆช้าๆไปเรื่อยๆ อุ่นๆ warm warm ไปเรื่อยๆเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไป
เออ
เลื่อนไปค่อยๆไปเรื่อยๆแบบนั้นแหละไปเรื่อยๆ ให้โครงสร้างโลหะที่ตัดอ่ะมัน รู้ตัว รู้ว่าเฮ้ยพร้อมจะ ไอ้โครงสร้างมันมันหลอมละลายเอ้ยมันพร้อมที่จะโดนตัดแล้วนะโครงสร้างนะครับโครงสร้าง
ยัดยัด
ปึ๊บสักรอบสองรอบพอ เอาอีกรอบหนึ่งโอเค นะครับอันนี้คือที่ทำอย่างนี้เพราะว่าเหล็กค่อนข้างที่จะหนา เข้าใจปะยิ่งเหล็กหนาก็ต้องทำแบบนี้ถ้าเหล็กบางจะจะมีผลน้อยนะครับแล้วก็มาตรงมุมมุมอีกอีกอีก ระยะห่างโอเคนะประมาณนั้น อ่าสักห้าห้าถึงหกมิล ห้าหกเจ็ดมิลแล้วก็ต่อมา มา on on ตรงนี้อ่าโอเค on แล้ว speed ไปที่สามโอเคสามสามโอเค แล้วก็ดูตาสังเกตดูเจอเอ้ยประกายไฟ มาเปิดตรงนี้ กดลงอ่าเห็นแล้วแล้วก็เลื่อนไปหน้าอ่า เห็นนะครับเราก็ดู ว่ามันหลอไหมมือเราก็มาควบคุมตรงนี้อ่ามากดดูว่าใช่ไหมโอเคด้านนี้มันขาด น้ำโลหะมันจะพุ่งไปข้างล่างถ้าถ้าไม่พุ่งไปข้างล่างแสดงว่ามันไม่ขาด แบบนี้ เสร็จขาดปุ๊บเราก็มากดตรงนี้งัดขึ้นก่อนช้าๆใจเย็นๆงัดขึ้นก่อนกลางๆโอเคเราดับเลย เห็นไหมครับ เมื่อกี้มือเราไปโดนแล้วก็ปิดตรงนี้ โอเคไหมครับ อันนี้คือคือดับเลยก็พอเมื่อกี้มือเพื่อนไปโดนตรงนี้ โอเคนะครับเอาไม้เอาไม้ นะครับอันนี้สวยเลยเห็นไหมรอยตัด รอยตัดนี่สวยเลย นะครับเพราะว่า ได้ได้องค์ประกอบนะครับ โอเคนะครับเอาอันนี้ออกเอาชิ้นงานหยิบหยิบชิ้นงานนี้ออกครับเอาชิ้นงานใหม่
ครีมครีม
มาเติ้ลเติ้ลเอาใหม่เอาอันนั้นออกไปก่อน ใครใครใครเต้นเต้นเต้นคนเดิมนะ
เล่น
ไป
เฮ้ยปัญญา
เอาเต้นเต้นมาเต้นมา
ปัญญาครับเนี่ยปัญญาบอกอยากอยากลอง
เอาใครเอาใครเต้นเอาใคร
หยุดไปหยุดไปหยุดไปหยุด
เต้นเป็นคนสอน
ไปหยุดไปหยุด
ประยุทธ์ประยุทธ์แล้ว
ประยุทธ์มาประยุทธ์
เนี่ย
มาประยุทธ์ไปเลยไม่ต้องว่า ไปด้วยกันไม่เป็นไร ประยุทธ์มาเต้นเต้นมา เต้นมาสอนเต้นมาอยู่กับครู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โฮมโฮม
เต้นมาอยู่นี่ เราจะไปเยอะ เอาเอาไปคิดเต้นบอกเพื่อน เอาในคิดไม่คิด
เอาช็อกเอาช็อกมาขีดไป
เอาช่องมากิน
จะปิด
กล้า
ปิดเลยไหมอาจารย์
ไม่ต้องปีนตรงนี้อะไรไปเนี่ยเลย บอกบอกประยุทธ์ไปกิน
โฮมโฮม
ขีดสักเป็นหนึ่งด้วย
โน่นข้างบนด้วย
ข้างบน
น้องน้องทำดีๆครับห้ามขำครับ
อ่า
น้องน้อง
ตั้งใจทำงานครับ
ประมาณเต้นเนี่ยอ่ะ
โฮมโฮม
ประยุทธ์กิน อ่าแล้วคุณลงนะ อ่ากิน ปึ๊บ
เดิน
อ่า
เออเออโฮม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 
อ่า
แล้วก็
หัว
วางงานกับงาน
อะไรอ่ะดูไม่ขีด
เอ่อเอาที่นานกับหัวเออเต้นบอก
โอ้ชิ้นของวะ
เอ อ ได้ได้ประมาณ ประมาณ
โฮมโฮมโฮม
เอาละก็ไงต่อ
ออกกล้อง
เปิดวาล์วอะซิทิลีน
เปิดร้อยซิซิลีนเพื่อน แล้วก็หลังมือสัมผัสให้ดูว่ามีมี แก๊ส หยุดเลยก็จุด
โอ้โหจุดด้วยมึง
จุดข้างล่างอ่ะ ยืดอ่ะ
แล้ว
อย่าสั่นอย่าสั่น
โอ้
ปรับเปลวไม่ได้เพื่อน วาล์วสีแดงเอ็กซิทิลีน เบาอีกเบาอีกเบาอีก อีก พอแล้วแล้วก็ ปรับออกซิเจน มืออย่าไปโดนวาล์วเอซิทิลีน ก้มดูในระดับอ่ะให้ได้
อีกอีกอีกพอละพอละ
ให้ได้ปลายมือมุม ใสๆ อีก อ๋อพอละ
เพิ่มเพิ่ม
แล้วก็หมุนชิ้นงาน สักรอบสองรอบ
เพิ่ม
ค่อยๆ ค่อยๆเดิน ช้าๆ ไม่กินข้าวเพื่อนนะ ครับครับ เฮ้ยมึงเปิดอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดอะไรวะเฮ้ยถอยกลับเพื่อนถอยกลับ เดี๋ยวกูพาไปกินข้าวเพื่อนเลยจ้ะ แล้วก็ เลื่อนไปอีก พอ ก็ เปิดออน ความเร็วที่สาม เกิดประกายไฟหรือยังถ้าเกิดประกายไฟแล้วก็เปิดลมด่วน กดลง แล้วก็เปิดไปข้างหน้า ให้มันเลื่อนตัดข้างหน้า แล้วก็ปิดลมด่วน แล้วก็ แล้วก็ปิดลมด่วน หาง เปิดลมเบาอยู่นะ
โอเคไหมครับนี่ถือว่าสุดยอดดีมากครับถ้าถ้าตามใจหนุนนะ สุดยอด อะไรวะยิ่งไม่มีขี้ยิ่งสุดยอด อะไรนะครับ เอาปรบมือให้ประยุทธ์หน่อย ประยุทธ์ใครประยุทธ์ใครไม่เอานะวินไม่เอาแล้วประยุทธ์เป็นอาจารย์แล้ว
มันยามันยามันยา
อ่า ยา เอาใหม่เอาใหม่เอาเอานั่นออกเอาเอาเอาอันนั้นออก
แต่จื้อ เลื่อนไปข้างหน้าครับ ช้า
เรียก
ช้าช้าช้าพี่
ช้าด้วย
เลื่อนพี่
เฮ้ยมึงเข้าถึงที่งานก่อน
เลื่อนดิ
เรื่องนี้ มันไม่ได้กระตุกกระตุกกระตุกวะ
รอเออ สองรอบสองรอบสามรอบอะไรได้เฮ้ยนั่ง
แล้วก็ดึงกลับ
เลื่อนกลับเลื่อนกลับเลื่อนกลับ เอารอบนึง
ก็
ไป ไปอีกนี่ เปิดนี่เปิดออน
เออดิ
เปิดลมด่วน เปิดลมด่วน กดลม กดไปข้างหน้า วิทวิท ตามการตามการ หาอะไรมาเคาะ
เอาผมเบอร์ให้เพื่อนหน่อย เออ
เฮ้ยมึงจับชิ้นงานด้วยอนุเคาะ
เออ
เออได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยแสดงว่าใช้ได้โอเคเนี่ยถ้าดูตรงนี้โอเค โอเคไหมครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้แหละนะครับดังนั้น ตัดดีไม่ดีสวยไม่สวย หรือ หรือการตัดแก๊สเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ที่เราฝึก บ่อยๆ ดูสังเกตว่าเปลวแบบไหนตัดขาดแบบไหนมีการอุ่นชิ้นงานอะไรยังไงแบบนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวให้เรามาลอง นะครับแล้วก็ค่อยๆนึกไอ้พวกนี้ค่อยๆนึกค่อยๆคิดค่อยๆดูว่าประมาณไหนอะไรยังไง ตาม step นะการตัดต้องลมด่วนนะปรับนี่ให้ได้ speed เท่านี้นะอะไรเนี่ยแบบนี้ครับโอเคนะครับอ่ะทั้งหมดเชิญ